RS-28 Sarmat หรือที่บางครั้งถูกเรียกกันว่าซาตาน II คือหนึ่งในสัญลักษณ์ของพลังทางทหารยุคใหม่ที่โลกจับตามองอย่างใกล้ชิดเพราะมันไม่ได้เป็นเพียงอาวุธธรรมดา แต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าด้านวิศวกรรม การคิดเชิงกลยุทธ์และความตั้งใจของประเทศผู้พัฒนาในการสร้างสิ่งที่สามารถรักษาสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ในระดับโลกได้ เมื่อเอ่ยถึงมันในปี 2025 โลกก็เต็มไปด้วยคำถามว่าจะมีการปรับปรุงหรือสิ่งใหม่อะไรที่ถูกใส่เข้ามาในระบบขีปนาวุธนี้ และคำตอบที่ปรากฏออกมาก็คือเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยยิ่งขึ้นทั้งในด้านของระบบนำวิถี การป้องกันการตรวจจับและสมรรถนะการขับเคลื่อนขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถหลบหลีกการสกัดกั้นได้อย่างยืดหยุ่น และยังเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายให้สูงกว่ารุ่นก่อนหน้าอีกหลายเท่า ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างความประทับใจในเชิงวิศวกรรม แต่ยังสร้างแรงกดดันทางการเมืองและความมั่นคงไปทั่วโลก ในด้านของพลังขับเคลื่อน-28 รูปีซาแมทใช้เครื่องยนต์เชื้อเพลิงเหลวที่ได้รับการออกแบบใหม่ให้สามารถบรรทุกหัวรบได้จำนวนมากขึ้น และเดินทางไกลลบว่าที่เคย ข้อได้เปรียบนี้เปรียบได้กับเครื่องยนต์ของรถยนต์ซูเปอร์คาร์ที่ทั้งทรงพลังและทนทาน เพียงแต่ถูกยกระดับขึ้นมาในมิติของขีปนาวุธข้ามทวีป ระบบการส่งกำลังก็ได้รับการเปรียบเทียบในเชิงอุปมาเหมือนระบบเกียร์ที่ทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มศักยภาพ โดยในกรณีนี้หมายถึงระบบนำวิถีที่ผสานข้อมูลจากดาวเทียม เรดาร์และอัลกอริทึมอัตโนมัติที่สามารถตัดสินใจเลือกเส้นทางหลบหลีกการป้องกันศัตรูได้ในทันที ทำให้การสกัดกั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ ความเร็วสูงสุดที่มันสามารถทำได้เมื่อเข้าสู่บรรยากาศโลกอีกครั้งนั้นมากพอจะทำให้เวลาในการตอบโต้สั้นลงจนแทบไร้ทางเลือก เมื่อพูดถึงการใช้เชื้อเพลิงแน่นอนว่าคงไม่สามารถวัดเป็นอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเหมือนรถยนต์ที่วัดเป็นกิโลเมตรต่อลิตร แต่หลักการก็ไม่ต่างกันคือการหาสมดุลระหว่างเชื้อเพลิงที่ใช้ น้ำหนักบรรทุกและระยะทางการเดินทางจริงวิศวกรจึงพัฒนาให้ซาแมทสามารถใช้เชื้อเพลิงได้อย่างคุ้มค่าเพื่อสร้างแรงขับที่ยาวนานพอสำหรับการเดินทางข้ามทวีป พร้อมกับบรรทุกหัวรบหลายหัวที่สามารถแยกตัวและพุ่งเข้าสู่เป้าหมายได้หอลายจุดพร้อมกัน ในมิติขององค์การออกแบบภายในแม้จะไม่มีห้องโดยสารแบบยานพาหนะ แต่ก็เต็มไปด้วยระบบควบคุมที่ทันสมัย เสมือนห้องนักบินดิจิทัลที่สามารถทำงานได้แม้ในสภาวะถูกโจมตีด้วยสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่ทำให้ขีปนาวุธนี้แตกต่างออกไป เรื่องของความปลอดภัยก็ถือเป็นจุดเด่น เพราะระบบนี้ถูกออกแบบให้สามารถเอาตัวรอดจากการตรวจจับและการโจมตีตอบโต้ได้สูงสุด พร้อมกับระบบสำรองที่สามารถทำงานได้เองแม้ผู้ควบคุมภาคพื้นดินไม่สามารถส่งสัญญาณมาได้ทันเวลา ความสามารถเหล่านี้ทำให้มันไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือทำลายล้าง แต่ยังเป็นเครื่องมือเชิงป้องปรามที่ทำให้ทุกประเทศต้องคิดให้รอบคอบก่อนจะตัดสินใจใด ๆ ในระดับโลก และเมื่อมองไปถึงปี 2025-28 รูปีซาแมทได้ตอกย้ำว่าการแข่งขันทางเทคโนโลยีด้านขีปนาวุธยังคงดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้น แอลมันอาจเป็นตัวแปรสำคัญที่กำหนดอนาคตของความมั่นคงระหว่างประเทศไปอีกนานแสนนาน